สำหรับใครนะคะที่อยากแต่งตามลุคนี้นะคะ วันนี้เราทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูนะคะ ไปแต่งตามกันได้เลยนะคะลุคนี้มีชื่อว่า ลูกครึ่งฝอเกาหลีนะคะ ก็ ไปรับชมแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้คนทำคลิปนะ ไปเลย เราจะมาอัดคลิปใหม่นะคะเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ที่ตัดไปใส่ชุดใช่ไหมมันเป็นอีกวันหนึ่งแต่คือเสียงมันไม่ดีเพราะเราใช้ไมค์อันเนี้ย คือเราว่ามันถอดดีกว่า คือแบบเหมือนทุกคนได้ยินอะมันมีเสียงพัดลมเสียงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วก็วันนี้มันอากาศเย็นด้วยไม่ต้องเปิดพัดลมนั่นนี่ก็เลยมาทำใหม่ทำใหม่เลยเพื่ออรรถรสนะคะแล้วก็เราจะมาแต่งลุคเดิมลุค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 ลูกครึ่งนะคะ ที่เห็นใส่ชุดสีฟ้านะคะเดี๋ยวจะมาแต่งใหม่เนาะขั้นตอนแรกนะคะ ลงสกินแคร์เตรียมผิวนะคะใดๆตึ๊ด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  ต่อมานะคะก็เป็นการ เลือกคอนแทคเลนส์นะคะให้เหมาะ กับดวงตาของตัวเองหรือว่าจะเป็น feel แบบ มันจะใช้เป็น feel แบบสีน้ำตาลเนาะ ไม่แบบโดดมากอะไรเงี้ย ไปเริ่ม เห็นป้าว่ามันก็จะเป็นแบบ เออ มันก็มีความต่างมันก็จะดูแบบมีอะไรกว่าไม่ใส่นะคะ บางทีเราไปโพสท่าแบบถ่ายรูปนั่นนี่อะไรเงี้ยแบบเราทำปากจืดแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย ตาลอยค่ะ <laughs> ขนาดใส่บางทียังลอยเลยอะคะกูก็ ก็เลยแบบจำเป็นจำเป็นมากๆนะคะ คือเราเซียนแล้วนะคะเราก็จะใส่แบบชิลๆชิลๆนะคะ เห็นป้าว่ามันก็จะแบบว่า เบ๊คือนี่พูดสอคือนี่อ่ะ วันนี้จะใช้เป็นเป็นของนี้นะคะ สีจันทร์เบอร์ เบอร์ร้อยยี่สิบ นะคะแล้วก็บีบมือก่อน น้องก็จะหมดแล้วเนาะเพราะว่า ใช้นานแล้วนะคะ ก็ warm ก่อนค่ะ warm หลังมือนะคะ ลงไปใต้ตาก่อน โอ้ยใครโทรมา อ๋อไม่มีใครโทรมา ทำไมก่อน เสร็จแล้วนะคะรองพื้นเราก็ต้องค่อยๆบิวค่อยๆตบลงไปนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่ เพราะว่าเป็นการเตรียมผิวเหมือนกันเนาะถ้าผิวดีมันก็ ก็แต่งออกมาได้สวยอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆบิวนะคะไม่ใช่ว่าถมลงไปเลยเนาะ ค่อยๆตบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่พอก็ตบใหม่ไม่ใช่ว่าแบบตึบก็คือมาได้นะคะไม่ได้ แล้วเราก็จะมาเน้นตรงใต้ตานะคะเพราะเราอยากให้มันแบบ สว่างดุ้งดุ้งออกมานะคะ จบเห็นป้าว่า ตาเราก็จะแบบตึชออกมาเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ลงรูดแก้มวันนี้นะคะก็เป็นสีจันทร์เหมือนเดิมเบอร์ ไม่ใช่เลขห้านะมันเป็นสองศูนย์ ก็จะได้ feel นี้ก็คือเสร็จแล้วอันนี้คือเตรียมผิวเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามี shading cream อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเฉดได้เลยเนาะ แต่แบบ เรายังไงคะ แล้วเราก็มาเซตด้วยแป้งฝุ่นเนาะ แป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะของอะไรก็ได้ วันนี้เราใช้เป็น แป้งแคร์แอป พูดเล่นนะคะเราใช้ของอะไรก็ได้เนาะ ของศรีจันทร์ก็ได้ของ Laura Mercier ของอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ไปเลยหรือว่าเราจะใช้เป็นแป้งฝุ่นถูกๆตลาดก็ได้เพราะว่าถ้าผิวเราถ้าผิวเราดีอยู่แล้วนะ คือเราคือเราผิวเราฉ่ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเป็น feel นี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเบรกใต้ตานะคะ โดยเราจะใช้แป้งแข็งนะคะมาเบรก แป้งแข็งเป็นสีที่ค่อนข้างจะสว่างหน่อยนะคะมาเบรกให้มันดุ้งขึ้นอีกเนาะ ให้แบบว่า ฟิตเฟีย ดูแบบนอนเยอะนอนอิ่ม เห็นปะพอมาลอง หน้าผากด้วยนะคะหน้าผากนะคะ หน้าผากคือเราสามารถทำให้น้องหนาได้นะ เพราะว่ามันแบบ มันแบบมันตึบมันสามารถตึบได้อะเข้าใจปะ นี่เห็นไหม เห็นปะว่าหน้าเราก็จะชัด อันนี้คือเบรกไว้ก่อนนะแบบ ค่อยไปเกลี่ยทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคือ เป็นงานตานะคะงานตาวันนี้เราใช้เป็นสีที่ ค่อนข้างที่จะ เป็นสุภาพนะคะส่วนใส่เป็นส้มส้มแบบ สุภาพนิดนึงเนาะ ก็ถมไปเลย ให้ทั่วเปลือกตานะคะ ให้ทั่วเลยแล้วก็เบรนเบรนให้มันแบบละมุน ปึ๊บก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ใช้พู่กันที่เล็กลงนะคะมาลงใต้ตาสีเดิมนะคะ ก็เลยแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะนำ glitter แบบ stick นะคะ มาลงที่หัวตา แบบนี้ แบบนี้แต่แต่แบบ texture ของน้องจะมีความแบบไม่สวยเห็นไหมคะมันจะแบบมีความเป็นตอนๆอะไรอย่างนี้อยู่ เนี่ย texture มันจะแบบยังไม่ละมุนเท่าไหร่นะคะเราก็จะใช้เป็น glitter แบบฝุ่นนะคะมาถมอีกทีหนึ่งนะคะเป็นสีสีคล้ายๆกันนะคะเป็นสีนี้เนาะเราจะใช้เป็นสีนี้เนาะ มาถมตรงที่เราลง stick ไปนะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะดีขึ้นละมุนละมุนกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ปึ๊บ เสร็จก็มาดัดขนตานะคะ ขั้นตอนการดัดขนตานะคะดัดให้งอนที่สุดนะคะดัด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  เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาปัดมัสคาร่ากันนะคะ ปัดแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะปัดให้เด้งๆ แบบนี้นะคะเห็นปะ เห็นปะถ้าเราไม่ปัดเลยมันก็จะแบบ มันก็จะไม่ละเอียดมันก็จะแบบว่าดูโป๊ะดูอะไรไปนี่ค่ะ เราต้องปัดนิดนึงเนาะ แล้วก็ข้างล่างด้วยเนาะไปเริ่ม คือมันสามารถเลอะได้นะคะทุกคน เลอะแบบให้มันเนียนไปกับขนตา มันก็จะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งเนาะ ปะ มันก็จะเพิ่มขนตาให้เราอะไรเงี้ย เสร็จไหม เข้าใจปะนึกออกปะ ก็จะประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือกรีดอายนะคะ คือเป็นเป็นขั้นตอนที่แบบชอบขาดไม่ได้เลย การแต่งหน้าต้องกรีด เพราะว่าตาเราเป็นคนแบบ คืออยากต่อให้มันแบบยาวไปอีกอะไรอย่างเงี้ย คอยดูนะเดี๋ยวจะทำให้ดูข้างหนึ่งว่า มันมันดีแล้วก็มันยาวขึ้นอีกแล้วมันจะสวยเนาะ เราใช้พู่กันแบบ เราใช้เป็นอายไลเนอร์แบบพู่กันเนาะ มันแบบคมแล้วก็ดำตึบดี เห็นปะ เห็นไหม มันต่อหางตาเราไปอีกอะแก เห็นปะ เห็นไหม เลิศอะ เห็นปะ ก็จะเป็นการกรีดที่ ไม่ตกมากเนาะก็ยังแบบ เป็นแบบ เจิดขึ้นไปอยู่นิดนึง จะไม่ตกเลย จะอะไรเงี้ย เพราะเราจะเป็น feel แบบลูกครึ่งฝอเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยู่แบบกลางๆนะคะ ถ้าเจิดไปเลยก็จะเป็นฝอเกินไปเนาะ เราก็แบบว่า เดินทางสายกลางนิดนึงเฉี่ยวหน่อย เกือบตกอะไรอย่างงี้ แค่นี้ จบ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการติดขนตานะคะ เดี๋ยวเราไปหาขนตาแป๊บ ขั้นแรกนะคะ ก็คือ บีบกลางเน่านะคะ ใส่ที่ไหนก็ได้ บีบอย่างนี้เนาะ ให้น้องเป็นขาวขุ่นๆนะคะ อย่าให้น้องแยกชั้นแบบ ก็พยายามก่อนบีบให้แบบ ให้แบบ ผสมน้องอยู่ในนี้ก่อน เพราะว่าบางทีมันก็จะตกตะกอนอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ ลงลงเวลาลงขนตามันจะลงยาก มันจะไม่สวย มันจะไม่ค่อยติด เออ เราก็บีบใส่ไปก่อนเนาะ แล้วก็พักไว้ก่อนนิดนึง แล้วก็มาแต่งขนตาจัดแต่งให้มันแบบเป็นช่อสวยๆก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ ทาลงไป ทาลงไปตรงแกนขนตานะคะ อย่าให้มันเลอะไปช่อขนตานะคะ เอาแค่แกนเนาะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ปะ เห็นไหม เห็นอยู่ นี่ แล้วก็ นับ นับเลขในใจนะคะ ให้แบบน้องให้เวลาน้องเซ็ตตัวนิดนึงเนาะ
A few moments later.
วิธีติดก็คือติดให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ ชิดโคนขนตาจริงนะคะ เริ่ม แล้วก็จะได้เป็น feel นี้ เห็นปะ แล้วที่เป็นขาวๆมันก็จะหายไปเอง อันนี้คือความวิเศษของน้อง เห็นปะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นปะ เดี๋ยวน้องก็แห้งแล้วน้องก็จะหายไปเองเนาะ แล้วเราก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการ ไร้จมูกนะคะ ไร้จมูก โดยเราจะใช้เป็น palette ของ Sleek นะคะ ซึ่งเน่ามากแปลว่าใช้ทิ้ง เราใช้แปรงหัวพุ่มนี้นะคะ แล้วก็ ลงไปนะคะตรง เอาแบบเล็ก เอาแบบ แหลมคมเล็กสุด คือถ้าเราจะทำมาแพงแค่ไหนอะถ้าเราไม่ไล้จมูกก็คือจบนะ ก็คือ ถ้าไฟส่องมาอย่างเงี้ยก็ทื่อๆนะ ก็ตรงๆนะ คือถ้าถ้าไฟส่องมาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บถึงจะเห็น แต่ว่าถ้าเราไหลอ่ะก็คือจบ มึงจะส่องมาทำไมล่ะ งงปะ ส่องมา ส่องมา ผอม ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มาทำให้ปลายเราพุ่งอีกนะคะ โดยการใช้เป็นไฮไลท์สีที่ สว่างหน่อยนะคะ มาใส่ตรงปลายจมูกให้ปลายเรามันพุ่งออกมา แล้วก็ตรงโคลนนะคะ เราจะไม่แบบตืดๆอย่างนี้นะคะ เพราะมันจะเป็นแท่งเกินไปเนาะ มันจะแบบ ไม่เรียว มันจะไม่ natural นะคะ จบ เห็นปะ ก็คือสวยเลย สวยเลย ฉ่ำ เสร็จ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ คิ้วเนาะ มาที่งานคิ้วนะคะ เราใช้เป็นแปรง หัวตัด อย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็น palette แบบ ตลาด สองหลุม นะคะ ลงสีอ่อนก่อนนะคะ ให้ทั่วไปเลย ให้ทั่วแบบโครงคิ้วเรานะคะ ก็จะแบบนี้ แต่ปัญหาของเราก็คือเห็นปะคือเราเป็นคนที่คิ้วห่างเห็นไหมระยะห่างมันแบบ มันห่างมันแบบ มันต้องเติมเข้ามาชิดนิดนึงให้มันแบบ ให้มันแบบเข้ามาอีกนิดนึงนะเพราะคิ้วห่างเนาะเริ่มแต่ว่าเราจะใช้เป็น แปรงหัวเล็กลงมานิดนึงนะคะเราจะเปลี่ยนแปรงเปลี่ยนแปรงนะคะ เล็กกว่าเดิมนะคะแล้วก็ใช้สีเดิมนี่แหละ ค่อยๆไล่ให้มัน มาตรงนี้หน่อย เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีไม่มีขนคิ้วเนาะ เราต้องถ้าใช้แปรงใหญ่เลยมันจะมันมันจะไม่แบบมันจะโป๊ะมันจะตึบ เห็นปะ เออ ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยนะคะในงานคิ้วเนาะเราใช้เป็น ทำให้คิ้วแบบตั้งๆอ่ะ คิ้วดุ้งๆอะค่ะที่แบบเป็นกระแสเป็นฮิตเป็นอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ โดยเราจะใช้แว็กนะคะ ใช้แบบ ที่เขาขายตลาดเลยตามตลาดเลยเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ เราใช้เป็นแปรงนี้เนาะเพราะว่าเรามีแล้วมันติดกระเป๋า ก็เริ่มเลยค่ะ เริ่มโดยการปัดย้อนก่อนเนาะปัดย้อนให้มันมันทั่วขนคิ้วแล้วก็ปัด เดี๋ยวทำให้ดูเนาะทำตาม แล้วก็ปัด จบ เห็นปะ แต่คือขนคิ้วเราแบบมีแค่นี้ ต่อไปนะคะเป็นงาน เฉดเฉดแบบ เฉดใช้เป็นแปรงนี้เนาะ หน้าผากก็คือ ต้องเฉดหน้าไหมอ่ะ นึกออกปะ หน้าผากเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มา cheekbone นะคะ cheekbone ตรงนี้ เสร็จนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่เป็นปากเนาะ ปากวันนี้เราใช้เป็น อืม หายไปไหนอ่ะอ๋อ เป็นของนะคะสี ที เอ็ม ศูนย์หก เป็นสีนี้ ลองลงไปก่อนเนาะลองลงไปก่อน นิดเดียว แล้วก็จะได้แบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วเบลอขอบ ก็จะได้ปากที่ เจอ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือเติมข้างในนิดหนึ่งเนาะ เติมข้างในนิดหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาเก็บงานผิวเป็นแบบปัดแก้มปัดอะไรเพิ่มเติมนิดนึง จบ จบเลยก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวไปดู finish look นะคะเราไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผม ใดๆเสร็จแล้วเรามา complete กันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือแบบ ขั้นตอนนะคะไปเลยค่ะไปเลยปวดแน่ไป